สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูในส่วนของตัว XLT Sport นะครับ เป็นตัวที่จริงๆแล้วก็อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ แต่ว่าตัวนั้นก็เหมือนกับยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้คือถือว่าสมบูรณ์สุดนะครับผม ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 964,000 บาทนะครับ 964 นะครับ ราคานี้ก็เป็นสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้6 สปีด ด้านหน้าก็จะรูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ ไฟ ก็คือ ตัวเนี้ย ถือว่าคุ้มสุดๆเลยเพราะว่าไฟหน้าเป็น LED มีไฟ Daytime ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ แม็กยาง ก็เป็นขอบ 18 นะครับ 18 คันนี้ ที่เห็นนี่ก็ให้นึกถึงตัว Limited เก่านะครับ เหมือนกันเลยคล้ายๆครับ แต่ว่าฟังก์ชันออปชันจะค่อนข้างจะเต็มกว่านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ รถเนี่ย จะเป็น push start นะครับสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้แล้วก็หน้าจอตรงนี้ตัวเก่าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ XLT ตัวเก่าหน้าจอตัวนี้จะ4นิ้ว อันนี้จะ8นิ้วนะครับ เรือนไมล์ ในส่วนของจอกลางเนี่ยจะ 10.1 นะครับ ตัวเก่าก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้คำสั่งเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้ ระบบเกียร์6 สปีด เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Cruise Control อะไรพวกนี้คืออยู่นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติก็ครบอยู่ครบนะครับ อันนี้ รูปทรงภายในนะครับ สวยครับ ถือว่าครบ นะครับคันนี้ บันไดข้างก็เป็นแบบใหม่หมดเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ 2.0 นะครับ 2.0 170 แรงม้าตัวเก่า 180 อันนี้ด้านข้างนะครับจะเป็นลายแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เปิดก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เปิดห้องเครื่องจะอยู่ด้านฝั่งคนนั่งครับ นี่ครับ มือจับก็เป็นสีกาไฟนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสีกาไฟเหมือนกัน โช้คอย่างที่บอกนะครับ โช้คจะอยู่นอกแชสซีครับ อยู่นอกแชสซีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แล้วก็รูปทรงตัวใหม่ก็อย่างที่บอกครับ อันนี้เหมือนทำมาเป็นทรงคิ้วล้อแล้วก็รับกับด้านข้างนะครับนั่นเป็นที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบนี้แข็งแรงมากเลยครับ ไฟท้ายก็ได้ไฟท้าย LED นะครับ ตัวนี้ได้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงมานะครับนี่ครับ ฝาท้ายผ่อนแรงเบาเบามากๆเลยครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านท้ายก็จะเหมือนกันครับ จะเป็นตัว Ranger ปั๊มนะครับนี่ครับ อย่างที่บอกอันนี้สวยมาก ปั๊ม โลโก้จะใหญ่นะครับ มีกล้องถอยนี่ครับ ฝอย ในส่วนของ liner เนี่ยก็ จะไม่เหมือนตัว wildtrak เนี่ยจะติดตั้ง liner มาจากโรงงานเลย ตัวนี้ก็เราก็มาติดตั้งเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอก นะครับ จะเป็นลอนใหญ่แล้วก็ ในส่วนของ liner ก็บรรทุก ของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับ อย่างพวกไม้พาเลทอะไรพวกนี้ครับ คุ้มครับคันนี้นะครับ รูปทรงด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี้ครับ กาไฟ โอเคนะครับ ราคา 964,000 บาทนะครับ XLT Sport Gear Auto นะครับ